กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด นครสวรรค์เกมวันนี้มีนักกีฬาทำลายสถิติกันอีกแล้วนะครับ เจ้าบิวภูริพลบุญสอนและน้องไอซ์อธิชา เพ็ชรกุลลมกรดทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ทั้งชายและหญิงพร้อมทำลายสถิติกีฬาเยาวชนแห่งชาติครับ นครสวรรค์เกมส์วันนี้มีชิงชัย แปดสิบสาม เหรียญทองครับกรีฑาเปิดฉากวันแรกที่สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศเจ้าบิวภูริพลบุญสอนลมกรดทีมชาติไทยวัย สิบเจ็ด ปีเจ้าของ สาม เหรียญทองซีเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเวียดนามจากจังหวัดสมุทรปราการวิ่งนำแบบม้วนเดียวจบครับเข้าเส้นชัยคนแรกเวลา สิบจุดหนึ่งเก้า วินาทีทำลายสถิติกีฬาเยาวชนแห่งชาติในรอบ สิบห้า ปีคว้าเหรียญทองมาครองได้เป็นสมัยแรกครับส่วนเหรียญเงินเป็นของณัฐพลสุขเกษมจากพัทลุงเวลา สิบจุดหกหก วินาทีและเหรียญทองแดงสุปกรณ์สินทรัพย์จากสงขลาเวลา สิบจุดหกแปด วินาทีหลังคว้าเหรียญทองเจ้าบิวกล่าวว่าวันนี้ออกสตาร์ทไม่ดีแต่พยายามวิ่งมุดเพื่อเร่งสปีดพอใจที่ทำลายสถิติกีฬาเยาวชนเพราะมาแข่งครั้งแรกเพื่อต้องการบันทึกสถิติของตนเองยังเหลืออีกสองรายการตั้งเป้าเก็บอีกสองเหรียญทองครับ
ครับก็กีฬานี้เหมือนเป็นเยาวชนครั้งแรกของผมครับเพราะที่ผ่านมาคือยังไม่เคยแข่งเลยก็อยากแบบว่า อยากให้สถิติของเยาวชนแห่งชาติเป็นแบบของผมอะไรเงี้ยก็ การเตรียมตัวมาก็ถือว่าเตรียมตัวมาพอสมควรครับสำหรับการนี้ใช่
วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศน้องไอซ์อธิชา เพ็ชรกุลลมกรดสาววัย สิบแปด ปีทีมชาติไทยจากปทุมธานีเจ้าของเหรียญทอง สี่คูณร้อย เมตรหญิงกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ที่เวียดนามเข้าเส้นชัยคนแรกด้วยเวลา สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด วินาทีทำลายสถิติกีฬาเยาวชนแห่งชาติเช่นกันครับคว้าเหรียญทองไปครองได้เป็นสมัยแรกส่วนเหรียญเงินเป็นของเจียรพัฒน์ขานอ่อนตาจากสุรินทร์เวลา สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง วินาทีและเหรียญทองแดงสุวิมลศักดิ์เทียนทองจากกำแพงเพชร สิบสองจุดสามห้า วินาที หลังคว้าเหรียญทองน้องไอซ์กล่าวดีใจที่ทำได้ตามเป้าหมายยังเหลืออีกสองรายการจะทำให้ดีที่สุดจบจากรายการนี้เตรียมพร้อมลุยซีเกมที่กัมพูชา
ก็ตั้งเป้าหมายว่าทำลายสถิติตัวเองค่ะ เพราะว่าตั้งใจไปซีเกมค่ะ เริ่มเข้าพีค่ะ แล้วก็ น่าจะไปเสริมตรงจุดแรงระเบิดค่ะ ในรายชื่อที่อาจารย์บอกก็ประมาณสามรายการค่ะ ตั้งเป้าว่าทำให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ทำลายสถิติตัวเองค่ะ
เรือพายชิง สิบสี่ เหรียญทองที่บึงบรเพชรประเภทเรือยาวชาย ห้า ฝีพายระยะ หนึ่งพัน เมตรรอบชิงชนะเลิศทีมฝีพายหนุ่มจากมุกดาหารแชมป์เก่าออกแรงช่วยกันจ้ำเข้าเส้นชัยลำแรกด้วยเวลา สอง นาที ห้าสิบห้าจุดสองหก วินาทีป้องกันแชมป์ได้สำเร็จคว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่สองติดต่อกันส่วนเหรียญเงินเป็นของทีมฝีพายจากชุมพรเวลา สาม นาที หนึ่งจุดศูนย์ห้า วินาทีและเหรียญทองแดงอุตรดิตถ์เวลา สาม นาที หนึ่งจุดสองสี่ วินาที สีสันนครสวรรค์เกมวันนี้ไปชมบรรยากาศการแข่งขันเรือพายที่บึงบรเพชรทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนครสวรรค์ทีมข่าวไปถามนักกีฬาเรือพายและผู้บรรยายว่าเคยพบจระเข้บ้างไหมกลัวไหมไปฟังคำตอบกันครับ
อ๋อ ตอนแรกๆก็กลัวๆค่ะ แต่พอได้ไปอยู่ในน้ำจริงๆแล้วเรือใหญ่กว่าจระเข้ค่ะ
ตอนนี้ก็ให้เขามาอาศัยตามธรรมชาติ
ครับ
ครับ
ก็หากินตามธรรมชาตินะครับ พวกแขนพวกขาอะไรต่างๆขาไก่แขนไก่
สรุปเหรียญทองล่าสุดกรุงเทพมหานครยังนำอันดับที่หนึ่งมี ห้าสิบ เหรียญทอง สี่สิบสอง เหรียญเงิน สี่สิบสาม เหรียญทองแดง และชลบุรีอยู่อันดับที่สองมี ยี่สิบแปด เหรียญทอง ส่วนเชียงใหม่อยู่ในอันดับที่สามมี ยี่สิบสี่ เหรียญทอง ขณะที่เจ้าภาพนครสวรรค์อยู่อันดับสิบมี แปด เหรียญทองวันพรุ่งนี้นครสวรรค์เกมยังมีชิงชัยกันอีก แปดสิบ เหรียญทองนะครับ พัชระล้อมรื่นสำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ